สวัสดีค่ะทุกคน ป้าโมนาพาแซ่บสะใภ้เดนมาร์กนะคะ ดูสภาพรถนะคะ วิ่งบนถนนที่เขาวิ่งงานก่อสร้างนะคะ มันก็เลยเลอะเนาะ วันนี้ป้าโมนาก็จะพามาล้างรถนะคะ ในรอบปีเนาะ ทุกครั้งทุกครั้งลุงจะเป็นคนเอาไปล้างนะคะ รอบนี้ลุงให้บัตรมาแล้วเราก็ไปล้างเองซะ ก็เป็นที่เคยล้างละค่ะ แต่ครั้งเนี้ยทำไมโมนากลัว เพราะว่าครั้งก่อนโมนาเคย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่สามีเพิ่งเสียใหม่ๆ โมนาตระหนกแล้วก็ทำอะไรแบบพร่ำๆเผลอๆ เอารถเข้าไปข้างในแล้วก็รถมันหยุด เอ่อ เครื่องมันไม่ทำงานเนาะ เพราะว่าเราเอาเข้ารถ รถเข้าไปเร็วเกินไป ทำให้เครื่องไม่ทำงาน ต้องโทรติดต่อ อ่า สำนักงานหรือว่าพนักงาน service นะคะ เนาะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็รถเข้าไปเรียบร้อยแล้วข้างในนะคะ พนักงาน service เขาก็ เอ่อ เช็คกล้องวงจร วงจรปิดนะคะแล้วเขาก็
ในรอบปีนะคะ พาลูกสาวมาอาบน้ำเครื่องใหญ่เนาะ ทุกครั้งก็จะอาบในเครื่องเล็กลุงจะพาไปอาบนะคะ รอบนี้โมนาพามาอาบน้ำเองเนาะ เครื่องอาจจะใหญ่หน่อยนะคะ ก็มีหลายราคานะคะ จากราคา ห้าสิบเก้า แปดสิบเก้า ร้อยสิบเก้า ร้อยหกสิบเก้า โมนาล้างในระบบนี้นะคะ โมนาล้าง แปดสิบเก้า เขาก็จะมีเครื่องใส่บัตรนะคะ เครื่องใส่บัตรเนาะ โมนาก็ใช้สิทธิ์อีกเหมือนเคยนะคะ สิทธิ์ของลุงนะคะ บัตรของลุงเนาะ ล้างก่อนจ่ายทีหลัง <laughs> ล้างก่อนจ่ายทีหลัง ก็จะมีอันนี้ใส่บัตรเข้าไปแล้วก็ใส่รหัสนะคะ แล้วก็กดตกลง กดตกลงเสร็จปั๊บ เราก็เลือกว่าเราจะล้าง อ่า ขนาดไหน จะล้างแบบ น้อยแบบมากแบบมากแบบโอ้ คือหลาย หลาย หลาย หลายเซฟอะ หลาย หลายน้ำยานะคะ เนาะ จะเอาบินไหม จะเอาอะไรไหม ก็ได้บินออกมาตรงนี้นะคะ ตามนี้เลย ตรงนี้หลังจากเครื่องทำงานแล้วห้าม ห้ามจับเด็ดขาดนะคะ ถ้าจับแล้วเครื่องมันจะหยุดเลยนะคะ เครื่องมันจะหยุดอัตโนมัติเนาะ เหมือนเป็นการ safety ไปในตัวนะคะ เนี่ย ที่จับประตูเนี่ยห้ามจับนอกจนกว่าเครื่องจะหยุดนะคะ เมื่อวานไปหาหมอแล้ววิ่งผ่าน ดินทรายอ่ะมันมันเยอะมาก
ดินทรายมันกระเซ็นขึ้นแบบนี้เลย รถเป็นรถสองสีไปเลยนะคะเนาะเห็นแล้วก็มันก็ไม่สวยไม่สะอาดตานะคะ โมนาเลยตัดสินใจล้างเองเถอะปะ เพราะว่าลุงไม่สะดวกนะคะ รอบนี้เนาะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนาพาแซบสะใภ้เดนมาร์กนะคะ ล้างออกมาหน้าตาก็จะสวยแบบนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ